เพราะคนไม่ได้เนี่ยมันยังไงมันพูดยังไงมันก็ไม่เข้าใจ ถ้าคนได้เนี่ยพูดปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าได้แต่ว่าคนไม่ได้เนี่ยเขาก็จะปรามาสไป กลายเป็นว่าอ๋อไม่ใช่เรื่องจริงมันก็ไม่ดีกับตัวเขาเองไม่ใช่เราเขาไม่ดีไม่ใช่เราเป็นสาเหตุทำให้เขาไม่ดีเพราะฉะนั้นตัดไฟแต่ต้นลม ที่จะมาฝึกก็ จะมาแนะนำตอนที่อยู่ปฏิบัติที่นี่ เราก็ไปทำเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราอยู่ที่บ้านไม่ค่อยได้มาอะไรอย่างเงี้ย เพราะทุกวันเราต้องทำนะตัวเนี้ยกสิณตัวเนี้ยเราฝึกทุกวันแล้วมันจะคล่องไม่ว่าการว่างานทางโลกทางธรรมต้องทำบ่อยๆอย่าไปห่างอย่าไปพอละแค่นี้วันนี้พอละ การทรงฌานนี่ก็เหมือนกันนะ ตราบใดที่เราไม่ได้อริยะหรือไม่ได้เรายังเป็นฌานโลกีอยู่มันหลุดได้มันหายได้นะ บางคนเนี่ยเคยได้ฌานสี่แล้วก็ไม่ปฏิบัติอีกเลย จะมาไม่เป็นไรได้เคยได้นะนั่งเมื่อไหร่ได้นั่งแล้วมันไม่ได้นะไม่ได้ก็ยิ่งโมโหทำไมมันเคยได้ทำไมมันไม่ได้วันนี้มันต้องได้สินะ นั่นน่ะ โลภะเต็มๆเลยมันอยากจะได้เหมือนเดิมพอไม่ได้ก็เกิดโมหะเห็นไหม โมโหขึ้นมาอีกเห็นไหมทีนี้ก็ฟุ้งไปทั่วแล้วไม่ได้ยิ่งอยากได้ยิ่งไม่ได้เพราะฉะนั้นนะ การ ทรงฌานพิจารณาธรรมเราต้องทำทุกวันทำบ่อยๆได้มากได้น้อยเราก็ต้องทำให้มันเป็นนิสัยทำให้มันเป็น ทุกวันเราต้องทำอย่างนั้นไม่ว่าเราจะมีเวลามากเวลาน้อย ถ้าไม่มีเวลาจริงๆ5 นาที10 นาทีไม่มีเวลานั่งจริงๆนั่งบนเตียงเลยลูกขอปฏิบัติบูชายกมือขึ้นพนมแล้วก็นั่งไปเลยไม่ต้องไปสวดมนต์อะไรเพราะเวลาเราน้อยก่อนนอนอย่างเงี้ย หรือไม่ก็บางคนเมื่อยมากเหนื่อยมากแล้วไม่ต้องนอนลงไปเลย หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหลับไปเลย เราก็เหมือนทรงฌานไปเกิดคืนนั้นเราตายไปนะอย่างน้อยๆเราก็ต้องไปอยู่พรหมโลกแล้ว มีความสุขมากละ มันอยู่ที่ปัญญาของแต่ละคน เพราะเรามาปฏิบัติเนี่ยเรานับถือศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาผู้มีปัญญาเนี่ยเราต้องมี เราต้องรู้หลักที่ว่าเราจะเอา ทำแบบเนี้ยเราทำน้อยได้มากไม่ใช่ทำมากได้น้อยเห็นไหมบางคนนั่งเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงแต่ไม่ได้อะไรเลย ก็ไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เห็นไหมติดในนิวรณ์เห็นไหมแต่บางคนนั่ง5 นาที10 นาทีแต่เขาสงบอย่างเงี้ยบุญก็ต่างกันนะ เพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าเวลามากเวลาน้อยต้องทำ พยายามทำให้มัน ได้สมาธิไวที่สุดแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรดูลมเข้าลมออกมันก็เป็นการละบาปบำเพ็ญบุญเหมือนกัน ใหม่ๆมันเป็นอย่างนี้ทุกคนแหละไม่เพราะเรานะ เพราะทั้งวันน่ะ24 ชั่วโมงเรามีการมีงานเรื่องโน้นเรื่องนี้คิดสารพัดคิดน่ะบางคนก็คิดเรื่องการเรื่องงาน บางคนก็คิดเรื่องเงินเรื่องลูกเต้าสามีภรรยามาคิด แล้วมานั่งแป๊บหนึ่งบางคนเนี่ยมานั่งเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง2 วันพฤหัสกับวันอาทิตย์เนี่ย3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเนี่ยกับโอ้โหตั้งกี่ชั่วโมงที่เราฟุ้งไปทั่วมันก็ จะยากหน่อยในการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำทุกวันมีเวลาไม่ต้องวันละหลายครั้งก็ได้หรือว่าแต่พยายามให้ทุกวันทำให้ได้ เรามีเวลาสมมติว่าเราค้าขายหรืออะไรก็ตามสมมติเรามีเวลาปุ๊บ แล้วก็เราไปแทนที่เราจะไปคิดเรื่องอื่นเรามาคิดเรื่องลมหายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเดินไปไหนมาไหนก็ได้ถ้าสมมติเราไม่ดูลมแล้วก็พุทโธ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  เดินไปก็พุทโธพุทโธพุทโธเห็นไหมไม่ต้องไปคิดอย่างอื่น อายตนะของเราเนี่ยมันก็ไม่ไป สมมติเราเดินไปข้างล่างข้างนอกเราจะไปเดินตลาดหรือไปซื้อของหรืออะไรอะ เราเดินไม่ต้องไปมองไกลมองประมาณสัก2 เมตร2 เมตร 3 เมตรแต่เราว่าพุทโธพุทโธพุทโธดูเราจะได้ไม่ต้องไปตานี่เราจะกวาดไปที่อื่น พอเดินสักพักเราก็ต้องมองมุมไกลด้วยนะเผื่อรถเผื่อลาเผื่อ เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นท่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูเหมือนกันนะแล้วก็แบบไม่ต้องไปสนใจแล้วก็พุทโธพุทโธพุทโธถ้าเราไม่ได้จับลมนะแต่บางคนก็อาจจะ รู้ซ้ายรู้ขวารู้ซ้ายรู้ขวาบางคนก็ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธมันแล้วแต่คนเราต้องมีปัญญา เวลาเนี่ยมันสำคัญนะเวลาที่มัน บางทีอย่างเนี้ยเราเดินอยู่เราพุทโธพุทโธพุทโธ เกิดรถพุ่งมาชนเราเราตายไปเห็นไหมอย่างน้อยๆเราไปดาวดึงส์แหละนะ เราต้องทุกเวลาเราต้องมีค่า ในการพิจารณาเราก็ไม่รู้ว่าสมมุติว่าเราเดินเดินอยู่เนี่ยเราคิดเรื่องคิดเนี่ยคิดเรื่องการเรื่องงานเห็นไหมจิตเป็นอกุศลรถชนตุ้มทีเดียวอ้าวไปไหนอ่ะเห็นไหม มีนรกเป็นที่หวังได้แต่ว่าเราผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเคย ให้พญายมราชเป็นพยานแล้วเราก็ไม่เป็นไรพอไปถึงตรงนู้นเสร็จเขาก็จะถามเราว่า เรานึกได้ว่าอ๋อที่เธอให้ฉันเป็นพยานในการเธอเขาก็ส่งเราไปดาวดึงส์แล้ว เนี่ยมันอยู่ที่ ปัญญาของแต่ละคนในการคิดเอาว่าเป็นแบบนี้เราจะทำแบบไหนให้มันได้ประโยชน์ที่สุดสำหรับเราพอพวกเราทรงฌานได้ละถึงฌานสี่กันละเราก็จะมา สอนวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณเรื่องป่าช้าทั้งเก้าเนี่ยเราจะรู้เลยว่าสมัยก่อนเนี่ยเรายังทรงฌานไม่ได้เนี่ย เราจะฟังยังไม่ค่อยเข้าใจหรอก แต่ต่อไปถ้าเราได้ฌานสี่ถอน มาฟังธรรมจากฌานสี่แล้วมาฌานหนึ่งเรามาฟังกำหนดมาฟังธรรมอย่างเงี้ย เราจะรู้เห็นตามความเป็นจริงเราจะเข้าใจมากกว่าตอนที่เรายังไม่ได้สมาธิเลยที่เรายังไม่ได้ฌานเลย และอย่างที่เราจะต้อง วิปัสสนาญาณต่อไปก็คือ ปกิจจสมุปบาท และอริยสัจสี่เราก็จะมาค่อยๆมา แนะนำแบบละเอียดใช่ไหมตอนนี้เรายังแนะนำแบบละเอียดไม่ได้เพราะว่าเรายังทรงฌานฟังไม่ได้ มันก็จะเหมือนฟังผ่านเราก็จะไม่ได้อะไร แต่ถ้าอีกหน่อยถ้าเรา ทรงสมาธิได้ดีอย่างเงี้ย พอเราฟังธรรมะนะมันจะเข้าไปถึงใจของเราเห็นไหมแล้วเราก็จะจำธรรมะตรงนั้นนะมันจะติดจิตติดวิญญาณของเราผ่านไปนานแค่ไหนเห็นไหมพอถึงเวลาเราก็ออกมาใช้ได้ตลอด ใครถามเรื่องนี้ปุ๊บเราก็สามารถ อธิบายให้เขาฟังได้เพราะมันอยู่ในใจของเราแล้วมันไม่ได้อยู่ในสมอง ทุกวันนี้แนะนำไปเราจำไว้ที่สมองนะแต่เราก็ลืมเห็นไหม เพราะสมองของเรามันเป็นสัญญานิจจาความจำก็ไม่เที่ยง แต่ถ้าเราจำไว้ในมันเข้าในจิตในจิตในติดจิตติวิญญาณของเราแล้วอะ ผ่านไปนานแค่ไหนแม้แต่เราตายไปแล้วไปเกิดในภพใหม่เห็นไหม ธรรมะตรงนี้มันก็ไปติดเราต่อเห็นไหมอย่างที่พวกเราอย่างเงี้ย ในชาติก่อนๆมาเราอาจจะเคยปฏิบัติธรรมเห็นไหมพอมาชาตินี้เห็นไหมทำให้เราอยากจะมาปฏิบัติธรรมเห็นไหม ดูดิในญาติพี่น้องเราในเพื่อนฝูงเราคนรอบข้างเราตั้งกี่คนเห็นไหมที่เขาอยากจะมา มีใครมั่งที่จะมาปฏิบัติธรรมเหมือนเรา อยากมาปฏิบัติธรรมทั้งที่เราก็รู้ว่ามาปฏิบัติธรรมมันต้องหาเวลามาเห็นไหมต้องมาเห็นไหมกี่คนนะที่เขามาทำแบบนี้เห็นไหมเพราะตัวเนี้ย ธรรมะเนี่ยที่เราเคยในชาติก่อนๆ เพราะมันอยู่ในติดจิตติดวิญญาณของเราเห็นไหมกายของเราเนี่ยทิ้งไปตั้งแต่ ในภพนั้นๆไปละในชาติที่เราไม่รู้เกิดชาติไหนละเห็นไหม โดนเผาทิ้งไปเรียบร้อยแล้วแต่ พอเรามาเกิดใหม่ตัวเนี้ยที่มันธรรมะตัวนี้ที่มันติดจิตติดวิญญาณของเราทำให้เรามาอยาก มาทำต่อมาปฏิบัติต่อเห็นไหม เนี่ยก็คือเพราะว่าเรา อดีตชาติเราก็ต้องมีทรงฌานได้บ้างแต่เราลืมเห็นไหมเรามาทำใหม่ บางคนเนี่ยก็จะได้ไวเพราะว่า ไวเพราะไวทำไมเขาถึงบางคนทำไมถึงทรงฌานได้ไวกว่าบางคนเห็นไหมเพราะว่าเขาไม่คิดอะไรเขาจะได้ในชาติก่อนอาจจะได้ทรงฌานได้เหมือนกันแต่มาชาติใหม่เนี่ย หลายๆอย่างในความเป็นอยู่ในครอบครัวใน ความคิดมากเห็นไหมบางคนคิดเยอะเกินเห็นไหมฉลาดเกินก็คิดมาก เห็นไหมบางคนก็ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าหายใจเข้าหายใจออกนะไม่ต้องไปคิดอะไรนะเห็นไหมถ้าทำได้อย่างเงี้ยมันก็ง่ายในการ ได้ทรงฌานได้แต่บางคนคิดมาก คิดนู่นคิดนี่เมื่อไหร่จะได้จะได้เมื่อไหร่ได้แล้วเป็นยังไงเห็นไหมคิดไปอีก ใหม่ๆนี่ไม่ต้องคิดอะไรเห็นไหมพอเราสงบปุ๊บเนี่ยมันบางทีบางคนเนี่ยของเก่ามันจะมา เราจะได้ไวขึ้น พอเราทำได้เสร็จแล้วมันจะไวแล้วทีนี้เราพอเรามาพิจารณาธรรมเราจะมีความสุขในการพิจารณาธรรม ฝึกไปเรื่อยๆถึงบอกว่ามันเราเนี่ยไม่ใช่มาชาติแรกที่เรามาปฏิบัติกันอย่างนี้ เราปฏิบัติกันมาหลายชาติละหลายภพหลายชาติที่เราเจอกัน อันนี้เรามาเจอกันเนี่ยเป็นบุญของเราเป็นบุญเป็นวาสนาที่เราเคยพบเจอกันนะชาตินี้เรามาเจอกันเห็นไหม ต่อไปก็เรามาปฏิบัติธรรมกัน บางคนเพื่อนเราก็หลายคนได้มรรคได้ผลไปละแต่บางพวกเราเนี่ยยังมาเจอกันอยู่ ถ้าเราไม่เอาจริงไม่เอาจังนะ เพื่อนเขาไม่รอแล้วนะใครไปก่อนก็ไปก่อนนะไม่รอกันนะใครช้าก็ ไม่รอละคนที่เขาได้ก่อนเขาก็จะไปละเห็นไหมไม่ใช่เหลือเราคนสุดท้ายนะแย่เลยนะ ไม่มีเพื่อนเลยนะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธยึดตัวตรงๆหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเอาจิตหรือความรู้สึกตั้งไว้ที่กลางกระหม่อม เลื่อนความรู้สึกมาที่คอสองข้าง เลื่อนไปตามหัวไหล่ทั้งสอง เลื่อนไปตามโคนแขนทั้งสอง จนถึงข้อศอกเลื่อนไปตามปลายแขนทั้งสองจนถึงข้อมือ ถึงฝ่ามือและยกมือขึ้นพนมแล้วก็จะแผ่เมตตา